พามาดูอาณาจักร100 ล้านของนายหัวสิงห์นะครับที่ภูเก็ตนะครับนี่คือยิมมวยนะฮะ ข้างบนก็ยังซ้อมกันอยู่นะนี่10 โมงเกือบ11 โมงละนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนหน่อย เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนครับ ว่านักมวยเขาซ้อมกันยังไงนะครับ อาณาจักร100 ล้านของนายหัวสิงห์นะครับ นี่คือยิมข้างบนนะครับก็จะมี นักเรียนต่างชาติเยอะมากนะครับ ว่าไงน้องชายถอยไปถอยไปถอยไปเพชรลำสิน นึกว่าอยู่ไหนอยู่นี่นี่เอง
โอมโอม
นี่คือเพชรลำสินนะครับ มีครูมวยอีกหลายคนเลย เยอะมากนะครับ นี่คือสอนตัวต่อตัวเลย นะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็กำลังจะขยายต่อไปอีกนะฮะ นี่ฮะเพื่อรองรับ นักเรียน ต่างชาติแล้วก็ทำไว้เป็นที่จอดรถนะฮะ ส่วนตรงนี้เป็นเวทีมวยนะครับ เพื่อเอาไว้จัดมวยโดยเฉพาะเลยนะฮะก็เพิ่งจะสร้างเสร็จได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวพาให้พี่เลี่ยมพาเข้าไปดูหน่อย นี่เจ้าของสนามป่ะฮะ เจ้าของเวที เปิดไฟหน่อยได้ไหมครับ นี่เลยนะครับโอ้มาตรฐานมากนะ มันจะคล้ายๆกับ สตูของยอดรายการยอดมวยวันทรงชัยสมัยก่อนนะเดี๋ยวให้พี่เลี่ยมเปิดไฟให้ดูหน่อย นะครับ นี่ฮะโอ้โหดูมาตรฐานมากอัฒจันทร์ ดูจากมุมสูงนะครับ ปับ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  เปิดไฟหน่อยครับ โอ้โห ดู ถ่ายจากมุมสูงหน่อยฮะประมาณนี้ครับปับ ปับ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  จุได้ประมาณกี่คนพี่เลี่ยม ความจุ
300 400
300-400 เนาะ
เดี๋ยวต่อเติมใหม่ต่อเติมใหม่
ก็จะต่อเติมไปเรื่อยๆ ให้มากขึ้นนะครับ นี่ ผมก็เยอะอยู่นะ ถ้าเอาจริงเนี่ยน่าจะเกินนะ300-400เนี่ย ติดแอร์ยังดีเลย แอร์ตัวใหญ่มาก นะครับพี่เลี่ยมการจัดมวยเนี่ย มีวันไหนบ้างครับ
มีวันเสาร์และวันอังคาร
สัปดาห์ละ2 วัน
ใช่
วันเสาร์กับวันอังคาร นะครับโดยการประกบคู่มวยของพี่เลี่ยมเองแล้วก็ทีมงานมีใครบ้างฮะ
ก็มีช่วยกันนี่หนุ่มภูเก็ตหนุ่มกองหิน
อันนี้คือ VIP
ทีมงานมันเป็นพี่เล็กเล็กแสงมรกต
ส่วนตรงเนี้ยมันจะค่าบัตรมันจะแพงกว่าที่อื่นไหมตรงเนี้ย หรือยังไง
ตรงนี้ 1,800
อ๋อ 1,800ใช่ไหมครับแล้วทั่วไปอ่ะ
ทั่วไปก็1,500 แล้วก็2,500ข้างบน
1,500 2,500ข้างบน
VVIP มาขึ้นมาดู
อ๋อ โอ้โหส่วนมากก็จะเป็นต่างชาติอ่ะเนาะ
ครับ
ไว้รองรับแฟนมวยต่างชาติ
คนไทยดูฟรีคนไทยดูฟรี
อ๋อคนจีนด้วย นะครับ นี่เปิดมานานยังครับเวทีมวยตรงนี้
ก็ ปลายปีอ่ะปลาย17 ธันวาปีที่แล้ว
อ๋อก็เกือบปีละ นี่หลังจากที่ซบเซามาสักระยะหนึ่งในช่วงโควิดนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะกลับมาคึกคักเหมือนเดิมละ อันนี้คือบัตร 2,500 นะฮะ ใช่ไหม
ครับ
โอ้โห ดูสิตัวเก้าอี้นี่เนี่ย เก้าอี้เนี่ยหลับได้เลยอ่ะ ดูสิ โอเคเลยครับ
นี่ยังไม่ได้เปิดไฟนี่ไฟแสงสีเสียงไฟผับ
นี่จากมุมสูงนะครับ ไปผับเหรอ
แต่เราควบคุมตรงนี้ไม่ได้
นี่มวยจบเปิดเป็นผับต่อได้เลยไหม
ได้ <laughs> ก็กล่าวว่าอย่างนั้น
<laughs> กล่าวว่าอย่างนั้น นี่ให้พี่เลี่ยมพาทัวร์สนามมวยนะครับก็ถือว่ามาตรฐานมากนะครับดูจากมันมีมุมสูงแล้วก็ข้างล่างนะครับโอ้ถ้าเต็มจริงๆก็หลายร้อยคน นะ มีแบบนัดไหนที่เก็บได้เยอะเป็นพิเศษไหม
400 ก็นัดเปิด
เท่าไหร่พี่
นี่
ยอด
รู้สึกว่าตอนนั้นนี่มัน300กว่า300กว่าต้นๆ300 ต้นๆ
300 กว่าทีนี้เท่าไหร่
320ประมาณนั้น ตอนนั้นยอดเหล็กเพชรมาต่อยยอดเหล็กเพชรมาต่อย
อ๋อยอดเหล็กเพชรเจอลูกกิจเหรอ
ใช่
อ๋อ
ยอดเหล็กเพชรมาต่อย
นี่ครับซินบี อะไรเนี่ย ซินบีบางลาเหรอ ซินบีอะไร
ซินบีบ็อกซิ่งสเตเดียม
ซินบีบ็อกซิ่งสเตเดียมมองไม่เห็นยังไงเลย ซินบีบ็อกซิ่งสเตเดียมอ่ะก็วันอังคารกับวันเสาร์นะครับก็เรียนเชิญนะครับใครที่อยู่ภูเก็ตหรือว่าใครที่มาเที่ยวภูเก็ตแล้วก็แวะมาดูมวยที่เวทีมวยซินบี นะครับมาซ้อมมวยด้วยก็ได้นะครับเพราะว่า ยิมมวยกว้างมากๆใหญ่มากมีเทรนเนอร์กี่คนพี่เลี่ยม
ตอนนี้ก็น่าจะ20-30 คนนะ
เฉพาะเทรนเนอร์เนี่ย 20-30 คน นะครับ
เยอะ
เราคิดดู
มีมวยเยอะ
ว่านักเรียนน่ะจะเยอะขนาดไหน นะฮะ นี่ ก็เห็นเมื่อกี้เทรนเนอร์เพชรลำสินมีสถานเมืองเล็กมาด้วย นะครับ